ใช่ว่าสิบ่ถิ่มกัน
โอ้ย
ไอ้เหี้ย น่าเกลียดใช่ว่าสิมีกันและกัน
เอาใจว่า
นี่เสียงบิ๊กบอยป่ะเสียงบิ๊กบอย
ไม่โอเคเลย
พี่อิ๋วพี่อิ๋วพี่อิ๋ว
ใส่ว่าสิบอทีมกัน ใส่ว่าสิมาเด้ากัน
เนี่ย
ใส่ว่าจะมาเยะ
ทุเรศ
เออ
ใจว่าสิบ่ทิมกัน ใจว่าสิมีกันเรื่อยไป
โอ้นี่ร้องถูกคีย์ด้วยนะ คีย์นักดนตรี
เว้ย
ใจว่าสิบ่แบ่งใจ
โอ้นี่คีย์ที่หวยเลย
ไอ้เหี้ย
นี่อยู่กับพี่อยู่แล้วแม่งจังไรสัตว์อ่ะ
โคตรแย่ จังไรมากอ่ะไม่ได้จังไรธรรมดาแล้วอ่ะ
เออรับไม่ได้หรอ
จังไรกันเองโทษคนอื่นเหมือนเป็นคนเลวแล้วโทษสังคมอ่ะไอซีบิงเนี่ยตัวดีเลยแป้งเนี่ย
ก็กวนตีนไม่ได้ทำอะไรให้เลย
ตัวตีอะไรแม่ง หื่นกามลิปลิด
คือตอนแรกเขาก็ไม่อะไรเนาะแม่งเหมือนโดนสังคมทำร้ายอยู่ที่เนี่ย
อย่าโทษสังคม
อย่าที่ไม่ได้แต่งเลย
เอ้ย
หมี
อะไร
อย่าเรือไปอัพนะคลิปเนี้ยหมีแฟน Ky0N หมี
ไอ้เหี้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นหมี
เห็นหมี
แฟน Ky0N มีหมีด้วย
นี่ว่าใคร
หมีเห็น
เห็น
วาดหมี
ตัวที่แล้วว่าเสร็จแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
พอหมีเดินมาก็เห็นหมี
พี่ป๊อปอันนี้มันเป็นปั้นโมเดลเอาเองใช่ปะ
แล้วพอเรามองหมีก็
ปลาเค็มมาเลยปลา
หมีเห็น
ทำไมมันดูนมมันดูแบบเหมือน
เค็ม
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวไหน
ดูนมมันทำไมอ่ะ
มาจากเกมไง
ไม่มันปั้นโมเดลเองใช่ไหมพีดีพายอ่ะทำไมมันดูแบบ
อ๋อ ไม่ใช่ต้องเข้าไปดูเกมดิมันเป็นเกม
เปล่า
นมมันแดงอ่ะ
นมมันมีสตรอเบอรี่
เดี๋ยวสตรอเบอรี่คืออะไร
จุกนมไง
ฮะ
จุกนมมันอยู่ตรงสตรอเบอรี่
จุกนมมันเป็นสตรอเบอรี่
เอาเลย
เชอรี่
รสสตรอเบอรี่ได้ปะ
น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโฟน้องฟันน้องฟันเรียกดิ
พ่อเมย์ชื่อเทพไตรแต่ทำไมเรียกกันนี่
น้องแฟนน้องฟีน้องเฟิร์นเป็นอย่างละเอิญมาแล้ว
แล้วก็
เลิกเลย
Caster Band ว่ะ วงดนตรี
แคสเกม คือเพลงอะไรไม่รู้
โตเกียวฮอตโตเกียวฮอต
เพลงอะไรครับเพลงอะไรโตเกียวฮอตคืออะไรครับ
โตเกียวฮอตคืออะไร
โตเกียวฮอตคือสารคดีคลิปสารคดีกัน
อ๋อเป็นแบบฮอทดอกของโตเกียว
ใช่ทำโตเกียว
เออฮอทดอกโตเกียวเลยอ่ะ
ก็โตเกียวจริงๆนะ
ใช่ เป็นการทำไส้กรอกชีสของโตเกียว
อ๋อ
ที่รักครับค่ะเอาโค้ดให้หน่อยสิ
คือเขาไม่กินนะ
เพราะอะไร
โค้ดในอีเมล
เออ
อมอะไร
แล้วอินสต
อมฮอทดอก
ไอสติเสร็จแล้ว
คือเป็นการพ่นชีส
อ๋อ
ถ้าเราเล่นอะไรที่รัก
ใส่ผู้บริโภคเลย
คล้ายๆโอริโออ่ะ
แต่พี่บ๊อบไม่เคยเรียกแป้งว่าที่รักเรียกอะไรนะพี่บ๊อบเรียกแป้งว่าอะไร
เออ
เรียกว่าหมีแห้ง
แป้งเรียกว่าแป้งเตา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 ฮะ
เรียกมาดีดิ เรียกมาดีดิ
มาดิดิ
คืออะไรอ่ะ
ดาดิดิ ดิดิดิ
มาดีดิ
มันนี่ดี
บอดบิเกดจิ
เนี่ย
มาพูดภาสาอะไรเนี่ยมาอุมา
อันนี้คือควยเลย
ควยทรานส์ฟอร์เมอร์
สิกดะอะไรแถวนี้
ตัวหุ่นยนต์
ตื้อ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 
แห้ง
ที่ดี
หนูไม่ได้หื่นหนูเป็นเด็กดีมีเสน่ห์เทสุด
ดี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 
เย็ดเป็ดเนี่ย